สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอยู่น้ำพี่ไพพี่ไพครับ สวัสดีพี่น้องผ่าน YouTube ก่อนครับ
สวัสดีครับผม
พี่ไพตอนนี้อยู่ไสครับฟาร์มอยู่ไสน้อนี่
อ่าอยู่เพชรปอประจักษ์ฟาร์มนะครับ อยู่บ้านทบนางงามตำบลทบนางงามอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรเฮานะครับ
ปัญหาอยู่ในฟาร์มช่วงเฮ็ดแรกๆจนมาถึงปัจจุบันมีปัญหาอีหยังที่รู้สึกว่าคาใจและเคี่ยงใจจนเห็นรู้สึกว่าต้องมีการแก้ไข
ครับ อืมเมื่อก่อนเนาะครับเนาะหนึ่งแหละปัญหาเลย
ปะเบิงควายทางผุนคำปรับ
ครับ ควายเลี้ยงแล้วมันก็ต้องมีขี้ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ขี้ควายคือจังซี่แหละครับตะกี้นี่เนาะมีปัญหาพวกเกี่ยวกับพวกแมงวันนะครับ
อ
พวกื
ม
แมงวันพวกหนอนแมงวันจังซี่เนี่ยแหละครับพอดีก็แต่ใส่อยู่กับไก่
โอ
เห็นว่าอ้ยู่ได้ผลดี
ครับ
กับไก่ไก่มันเพิ่นไปเคี่ยกินน้ำมึงสิบางที่ก็เห็นอยู่คันเด้ครับไก่มันบ่ไปใส่มันก็มาเคี่ยกินแต่อยู่ในน้ำขี้ควายจังซี่แหละครับ
ไก่มีเป็นหยังบ่ครับ
บ่เห็นเป็นอีหยังจักตัวได้ล่ะครับเคี่ยกินแล้วมันแต่ว่ามีแต่ดีแหล้ว <laughs> ผมที่แรกผมก็ตกใจว่ามันสิตายบ่ตายเนาะแมงวันนี่บ่แม่นมันมาตอมแต่แต่ไอ้มูลควายขี้ควายเด้ครับมันมาดูดฮอดเลือดควายก็มีนะครับ
เออ
แมลงวันดูดเลือดนะครับส่วนควายก็บ่มีเป็นหยังนะครับก็บางบางที่ผมก็ขีดใส่น้ำพวกขาเพิ่นน้ำพวกที่แมลงวันบินนะครับพวกพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ครับก็ฉีดใส่เลยก็บ่เห็นว่าเป็นหยังนี่แหละครับ
อืม
ก็ที่แรกก็ก็อ่านเบิ่งคักๆอยู่นั่นล่ะเออก็เห็นบอกว่านำเข้ามาจาก
ครับ
สหรัฐแม่นบ่เออนั่นน่ะก็เห็นได้อ่านสรรพคุณ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไพ่มีการอ่านตัวนี้อย่างชัดเจนอยู่บ่ครับ
เอามันก็ก็ก็คร่าวๆนะครับ
เพราะว่าการใส่
ก่อนเฮาสิใช้ใช้เฮาก็ต้องว่าเออใส่ปริมาณเท่าใด
ครับ
อ่าน้ำตัวนี้ใส่จักฝาจังซี่นะครับเฮาก็อ่านเบิ่งกินยาต้องอ่านสลากเนาะครับเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs> แม่นกินยาพารากินยาพาราแล้วไปเอายาแอนตาซินมากินนี่กี่เนาะครับปวดหัวเนาะครับโอ้มันก็ต้อง
เออ <laughs> ชักหน่อย
ก็ครับจักหน่อยแหน่พอได้
โอ้มาคุยกับพี่ไพ่มื้อนี้ครับ
ครับ ครับ
มื้อนี้ถือว่าพี่ไพ่มาขายของ <laughs> พี่ไพ่ขายของป่ะนี่
บ่ได้ขายครับอันนี้ก็คือเว้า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 ให้ฟังนะครับเพราะว่าเฮาได้ใช้แล้วเมื่อก่อนนี่ผมก็เคยเฮ็ดนะครับผมก็เคยใช้แบบเฮาบ้านๆธรรมดา
หรือว่า ครับ ครับ
ใช้แล้ววันนี้นี่กับพวกเคมีแหน่จังซี่นะครับตะกี้ก็ได้พวกขาแมลงหนอนแมลงจังซี่นะครับแต่ว่ามันฉุนนะครับ
ครับ อ๋อ
มันเป็นผื่นครับมันเป็นผื่นครับ
กินแล้วบ่ค่อยดี โอ้
ครับเป็นผื่นแพ้เลยครับครับแม่นครับ
แพ้บ่ครับ เรื่องไก่จังซี่ครับมีแพ้บ่ครับพี่ไพครับ
เมื่อตะกี้นี่บ่มีครับบ่มีครับบ่มีเพราะว่าที่เฮาเห็นกันแล้วก็เออบอกว่ามันบ่เกิดการระคายเคืองมันบ่เกิดอีหยังสินะครับที่เฮาใช้กันอยู่นั่น
ก็คือดีๆตลอดมาเลย
ก็ถือว่าดีนะครับที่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 ได้ใช้มานะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ตัวนี้คันถ้าทางผู้ใดมีฟาร์มใหญ่หรือว่ามีควายจังซี่นะเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับพวกหนอนพวกแมลงวันนะครับ
อืม ครับ
ลองเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปใช้ลองเบิ่งเมื่อก่อนนี่ใช้นี่เหม็น กินพวกเหี่ยวเพิ่นแหน่จั่งซี้นะครับเพราะว่าหมามันมีเหี่ยวมันเหม็นอยู่แล้วนะครับพวกจั่งซี้คำว่าคันว่าฆ่าแมลงวันนี่มันก็คือฆ่าฆ่าโตแมลงวันบ่มันบ่ได้ตายเดะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันตัดวงจรได้ครับตัวนี้นะที่ผมที่ผมเห็นนะ
อืม ครับ
เมื่อก่อนนี่หลายครับก็นี่นะครับเพราะว่าควายมันก็อยู่นี่เนาะขี้ควายมันก็อยู่นี่หมดเนาะครับ
ครับ
คือเมื่อก่อนนี่การจัดการของผมมันก็บ่ทันได้ได้เพราะว่าบุคลากรคนที่เขามาซอยมันก็บ่ทันได้มีจั่งซี้นะครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่ไพใส่นะครับ
Micro-Blaze ครับตัวนี้ครับจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับตัวนี้ครับ
เอาละพี่น้องครับมื้อนี้เขามาพูดคุยในเรื่องของการใส่ผลิตภัณฑ์ของ Micro-Blaze
ครับ
ที่ขาดบ่ได้ก็คือพี่ไพว่าเป็นจังไดก็ครับตอบโจทย์ให้ครับพี่กับน้องบ่ฝากพี่น้องทางบ้านเนี่ย
ก็สำหรับทางฟาร์มผมนะครับใส่ผมก็ว่ามันโอเคนะครับ
ครับ
ก็บ่ได้ว่าโปรโมทว่าให้มาใส่นะครับ <laughs> คือว่าง่ายๆคือว่าผมใช้แล้วมันดีแล้วก็ถึงบอกต่อจังซี่นะครับเอาบอกง่ายๆซะ
ครับ อืม
ใช้แล้วดีถึงบอกต่อจังซี่นะครับครับ
ผลลัพธ์ดีจริงอันดับแรกก็คือ
ลดกลิ่นครับ
แมลงวัน
แมลงวันนำลดหนอนนะครับคือตัดวงจรเขาเอาบอกง่ายๆซะคือมันบ่ได้ฆ่าแมงวันดอกแต่ว่ามันฆ่าหนอนนะครับที่ใส่นะครับ
เออ อืม เอามือนี้ครับหลานหลาบ่มีแนวอื่นแนวใดครับกับเป็นการเอามาพูดคุยนะครับบรรยากาศนะครับกับทางฟาร์มซื้อฟาร์มมาจากไหนก่อนครับ
ครับ เพชรปอประจักษ์ฟาร์มนะครับ
นี่กับทางพี่ไพ่
ครับผม ครับผม
นะครับคอยไปตามกันครับในบรรยากาศพูดคุยกับช่องหลานหลาแล้วมื้อนี้ครับหลานหลาสิขอลาไปก่อน
ครับผม ครับผม
อยากเห็นรอยยิ้มหวานๆของพี่ไพ่ครับยิ้มหวานๆระบบมือใบลาพี่น้องนะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ
หลานหลาลาไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ ครับ
พี่น้องครับ
หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ Micro-Blaze สร้างการย่อยสลาย ต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร